สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะพามาดู เสี่ยบอยครับเหงื่อหำออกแล้วครับ เป็นไงเสี่ยบอย ติดเหนียวสุดยอด โอ้โหครับ กินข้าวเสร็จใหม่ๆนี่ลุยเลย ชั่วโมงหนึ่งนะครับยังไม่เสร็จ ดินเหนียวมาก ในสระน้ำออกหรือเปล่าเสี่ยบอย
ครับ
น้ำออกไหมในบ่อ
ออกอยู่ครับ
เหงื่อหามออกไป
ฮะ
<laughs>
นี่ครับ กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทครับ
กว่าจะได้ตังค์แต่ละบาทนะครับดูเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ทนเอาครับ อะไรอย่างออกกำลังให้ดีและคิดครับ
เอาบอกคนที่ออกรถดับใหม่ๆนะ
ครับ
คิดดีๆว่างั้นเสี่ยบอยบอก มาอยู่ในเขตของอำเภอกระสังแล้วนี่ แน่นอนละครับ ตอนเย็นนอนไหนเนี่ย
ครับ
ตอนเย็นไปนอนไหน
นอนบ้านครับ
นอนบ้าน บ้านหนังสำโรง
สำโรงครับ ไปหานอนห้องแอร์หน่อยครับ
เดี๋ยวเย็นนี้นะครับผมจะพาไปดู วิถีชีวิตของเสี่ยบอยกัน <laughs> เดี๋ยวจะไปแก้ครับเสี่ยบอยก่อนเมื่อแรกไง เดี๋ยวจะมีถามเปิดใจเจนุ้ยด้วย เนี่ยเจนุ้ยอยู่ใกล้ๆนี่ บ้านสำโรงกับบ้านโชคนี่ห่างกัน ไม่กี่โลครับ อย่าหาผมเลยเด้อเก็บแห้งไว้ใส่มาแรงน้ำในเด้อ
อยากจะไปนอนบ้านตายอยู่หรอก
<laughs>
เมื่อย
แบบเหนื่อยมากแล้วไปถึงนี่หลับเลยใช่ไหมเสี่ยบอย
ครับ
เหลืออีกประมาณปุ้งกีหนึ่ง ก่อนที่จะลงงานในช่วงบ่าย ของทีมงานนะครับ ซึ่งเวลาที่บันทึกนี้ก็ ใกล้จะบ่ายโมง นะครับใกล้จะบ่ายโมงตรงแล้ว ต้องบอกเลยว่าหน้างานเนี่ยโหดมาก โหดไม่พอนี่ดินติดกระบะนี่ มันเหนื่อยกันตรงนี้แหละครับ วิ่งวิ่งไปแซะดินไปวิ่งวิ่งไปแซะดินไปเนี่ย แอร์เสี่ยบอยก็ไม่เย็นด้วยไม่รู้ตัวไหนเสียอีก น้องมะนาวงอแงอีกแล้ว แอร์เสียครับแอร์เสีย คลิปนี้ดูเสี่ยบอยแซะกระบะ ก็อยากจะให้เสี่ยบอยนะครับออมแรงเอาไว้เก็บไว้ใช้ตอนเย็นบ้างนะครับ <laughs> นี่เป็นการแซวเสี่ยบอยถ้าแซวอย่างอื่นแล้ว มันจะไม่ฮา เสี่ยบอยนี่ต้องแซวแบบนี้ครับ ทุกอย่างคือการแสดงครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไม่แสดงนะครับจริงๆเลยครับ เหนื่อยจริงๆ แล้วก็สู้จริงๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับ เสี่ยบอยของเราเนี่ย ไอ้หนุ่มหน้ามนคนอำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ ที่สู้การสู้งานครับ ลำบาก หนักเอาเบาสู้ฝ่าฟันมาจนถึงทุกวันนี้ครับ รถเสี่ยบอยก็มีนะถึง2 คันด้วยกันนะรถล่อง แต่ว่าไม่ขับครับจ้างคนขับ ตัวเองเนี่ยมาเป็นลูกน้องของ เสี่ยวุฒิน้ำซิ่งดินด่วนครับ ไม่ธรรมดาครับ
มันแห้งเหรอ
หมดแรงแล้ว เก็บไว้ใช้ตอนเย็นบ้างนะ <laughs>
ยับแห้งกันใช่ไหม
ฮะ
จักสิมายังเหรอ การบ้านกับประเทศไทยไม่มายังเหรอ
<laughs> อย่าให้เขาพูดแบบนี้นะ ถ้าเขาพูดแบบนี้นี่เสียของเลยนะอย่านะอย่านะ <laughs> อ่ะเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวก็รอดูรอชมในช่วงที่เสี่ยบอยเริ่มปฏิบัติงานในช่วงบ่ายนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ